สวัสดีครับช่างหนึ่งครับ นี่วันนี้ช่างหนึ่งจะมาแก้ทรงกางเกงเอ่อ jaspal เป็นยีนนะเป็นยีน jaspal สองตัว Wrangler สองตัวเห็นไหมเนี่ย jaspal ของแท้เลยเพิ่งถอยออกจากห้างมาเลยนะเนี่ย Wrangler สองตัว ลูกค้าสุราษฎร์ธานีครับเดี๋ยวช่างหนึ่งจัดให้รอๆเนาะ นี่ จัดไป สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจร้านเปลี่ยนทรงเสื้อผ้าช่างหนึ่งออนไลน์ครับวันนี้ช่างหนึ่งจะมาแก้ทรงกางเกงยีนนะครับเอ่อสี่ตัวรวดเลยเป็นเป็นกางเกงของ jaspal แล้วก็ Wrangler นะครับตัวนี้ลูกค้าอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่เองนะครับแล้วก็เข้ามาใช้บริการ เอากางเกงแบบมาด้วยหนึ่งตัวแบบนี้จะเป็น เอ ซี พี เอส นะครับแล้วก็เอามาเป็นแบบหนึ่งตัวแล้วก็อีกสี่ตัวทำให้เข้ากับแบบนะครับก็ช่างหนึ่งก็มาประเมินงานดูนะครับก็ลองติดตามชมผลงานของช่างหนึ่งครับช่างหนึ่งไม่ได้สอนนะครับไม่ได้ยังยังไม่ได้เปิดสอนนะการแก้ทรงนะครับเพราะว่าสรีระอะไรเงี้ยมัน ดีไซน์แต่ละรุ่นมันไม่เหมือนกันนะช่างหนึ่งยังไม่เปิดสอนอย่างเป็นทางการนะครับจะเป็นเพียงคลิปรีวิวผลงานช่างหนึ่งแล้วช่างหนึ่งจะส่งคลิปรีวิวสวยๆแจ่มๆนี้ให้ลูกค้าชมแล้วก็ให้ พี่ๆเพื่อนๆหรือว่าท่านที่สนใจนะครับก็เข้ามาใช้บริการช่างหนึ่งได้ว่าช่างหนึ่งทำงานอย่างไรนะครับก็มีขั้นตอนตามสไตล์งานของช่างหนึ่งนะครับวิธีการทำงานของช่างหนึ่งก็คือจะมีเอกลักษณ์เฉพาะของช่างหนึ่งเองก็คือก็จะเหมือนทำขาเนี่ยเหมือนทำจากเหมือนขากระบอกทำเป็นขาเดฟหรือเป็นขากระบอกเล็กหน่อยขามันจะไม่เบี้ยวนั่นเองนะครับนั่นคือสไตล์งานของช่างหนึ่งครับติดตามชมผลงานของช่างหนึ่งครับผม ครับลูกค้าได้มาติดต่อนะครับว่าให้ช่างหนึ่งทำกางเกงขากระบอกเล็กให้หน่อยหนึ่งนะครับแล้วช่างหนึ่งก็คุยงานกับลูกค้าลูกค้านำแบบมาด้วยนะครับโอเคเลยถ้านำแบบมาช่างหนึ่งจะได้จัดเต็มให้กับ วัดสเปคจากแบบนะง่ายๆเหมือนลูกค้าต่างจังหวัดนะครับถ้าเกิดวัดไม่เป็นนะครับคุยงานไม่คือไม่ค่อยเข้าใจกับการวัดของเอ่อไอ้จริงช่างหนึ่งที่ส่งแบบให้ลูกค้าดูว่าวัดแบบง่ายๆสไตล์ช่างหนึ่งนะมันมีอยู่นะครับแล้วก็แต่ถ้าเป็นบางคนแบบเออไม่มีอุปกรณ์หรือไม่มีอะไรเนี่ยก็ส่งสามารถส่งแบบมาได้นะแบบมาตัวหนึ่งแต่ว่ามันจะมีค่าขนส่งเพิ่มเติมขึ้นเพราะว่าน้ำหนักของเอ่อการเอ่อ ส่งมาเนี่ยคือเขาต้องคิดตามน้ำหนักเนาะทั้งไปรษณีย์ทั้งเคอรี่หรือว่าอะไรประมาณนั้นน่ะนะส่งแบบมาแต่ลูกค้าท่านนี้ก็เอานำแบบมาด้วยช่างหนึ่งก็เลยจัดให้นะครับก็มีการทำเป็นทรงขากระบอกเล็กก็เหลือประมาณสักหกนิ้วครึ่งหกนิ้วครึ่งนี่อาจจะเป็นขากระบอกเล็กสามารถสวม สวมเข้าออกถอดง่ายนะครับนั่นคือขากระบอกเล็กก็ไม่ได้เล็กมากก็ยังไม่ถึงหกข้าเป็นหกนิ้วเลยเนี่ยก็จะเป็นค่อนข้างจะเชิงเดฟแล้วล่ะครับ แต่ถ้าเดฟสุดๆก็จะอยู่ราวๆสักห้านิ้วครึ่งประมาณนั้นสำหรับคนตัวใหญ่ๆนะคนตัวใหญ่ผมเนี่ยช่างหนึ่งแนะนำให้หกนิ้วครึ่งเนี่ยกำลังดีนะครับเป็นขากระบอกเล็กใส่ได้นานแล้วก็ดูดูดีด้วยนะครับ ช่างหนึ่งก็ทำการรื้อรื้อนะครับเฉพาะรื้อเนี่ยคนใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าดีไซน์แต่ละตัวแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันนะครับช่างหนึ่งก็ทำการเก็บงานให้อย่างที่เห็นนะครับแล้วแต่นะครับงานส่วนไหนรุ่นรุ่นไหนเป็นยังไงตัวนี้จะมีเป็น jaspal นะครับ jaspal กับ Wrangler Wrangler มันก็จะมีดีไซน์เฉพาะของของเขาเองนะครับการแก้เหมือนแต่ละตัวนะแก้จะไม่เหมือนกันอ่ะ อ่านั่นแหละโจทย์โจทย์มันแก้ไม่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดมีมีแบบมาด้วยแล้วช่างหนึ่งก็ไปคำนวณผ้าเองช่างหนึ่งเวลาแก้ให้ลูกค้าเสร็จก็ สไตล์ของช่างหนึ่งก็คือทำยังไงก็ได้ให้ทรงขาแบบไม่เบี้ยวอะไรประมาณนั้นครับนี่อย่างที่เห็นก็เสร็จแล้วเนาะมีการตัดต่อปลายขาด้วยครับไล่ ต้นขาเอวสะโพกปลายขาแล้วก็ตัดต่อความยาวนะครับงานสไตล์ช่างหนึ่งก็จัดเต็มให้ลูกค้าทุกคนทุกท่านทั่วประเทศครับเรียบร้อยแก้ทรงกางเกงยีนนะนี่ Wrangler ครับผมตัวนี้จะเป็นเออ jaspal เออของจริงครับ Wrangler นี่สองตัว jaspal สองตัวนะครับเนี่ยช่างหนึ่งก็ทำการ แก้ทรงให้ใหม่ จากไอ้จริงมันขาใหญ่มากนะลูกค้าพยายามซื้อ slim มาแล้วแต่ว่ามันไม่ slim อ่ะต้องให้ช่างหนึ่งแก้ไขให้ ทรงสวยกว่าเก่าเยอะครับผมมาถึงมือช่างหนึ่งไว้ใจได้นะครับขอบคุณลูกค้าที่ไว้ใจช่างหนึ่งและเข้ามาใช้บริการครับเสร็จเรียบร้อยนะครับทั้งหมดสี่ตัวรวดเนาะ ลูกค้านำแบบมาด้วยช่างหนึ่งก็ทำการจัดแจงให้เรียบร้อยนะครับช่วงนี้งานค่อนข้างจะเข้ามาเยอะๆนะครับเข้ามารัวๆแต่ช่างหนึ่งทำงานไม่ทันแค่นั้นเองนะครับเนี่ยเสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งงานขอบคุณมากๆครับโอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ อ๋อ